สวัสดีครับอยู่กับผม xobazjr นะครับผมวันนี้ก็มารีวิว nishikawa ร่างดำนะครับอ่าหลายคนงงนะเฮ้ยมาจากไหนครับพี่ไปได้มาจากไหนนะครับอีเวนต์ใหม่หรอไม่ใช่นะนี่ ไอ ดี เก่าผมนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับขอชี้แจงเลยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเดี๋ยวหลายคนสงสัยแน่นอนว่า sozara กับ dave เมื่อไหร่ผมจะรีวิวนะครับคือมันไม่ไม่น่าจะได้รีวิวแล้วแหละ <laughs> นะฮะอาจจะต้องรอไปก่อนเลยเนี่ยยาวๆนะครับเพราะว่าตัวละครผมเนี่ยมันเป็น ไอ ดี เก่าอะนะครับแล้วเนี่ยคือ ไอ ดี เก่าคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ ดี เก่าของผมเนี่ยที่มันมีอ่า ryuhyeon มี dave มีไอพวกตัว snow volleyball ทั้งหลายเนี่ยนะครับเออไอพวกที่ผมมี hongshi อะไรเงี้ยด้วยนะ ไอ ดี นั้นเนี่ยมัน ไอ ดี เดียวกันกับอันนี้เว้ย คุณเข้าใจปะมันคือ ไอ ดี เดียวกันครับแต่แค่ว่าข้อมูลมันไม่เหมือนกันแล้วมันโดนทับเว้ยข้อมูลผมมันโดนทับไปนะครับก็คือไอ้ nishikawa ร่างดำเนี่ยมันมาแทนนะ ไอ ดี เก่าผมเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ว่าคือมันอยู่ในฐานข้อมูลอ่ะมันเอากลับมาไม่ได้แล้วผมก็ต้องเลือกไงระหว่างไอไอตัว ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี เก่าแน่นอนครับผมก็ต้องเลือก ไอ ดี นี้อยู่แล้วนะ nishikawa ร่างดำเพราะมัน limited กว่าแต่คือ rank S ผมน้อยกว่าปัจจุบันเนี่ย rank S ผมน้อยกว่า ไอ ดี ก่อนหน้าอีกนะครับทั้งทั้งที่เป็น ไอ ดี ที่ใหม่กว่าแต่เนี่ยเป็น ไอ ดี เก่านะครับจะค่อนข้างมีตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะหมายถึงว่าเยอะในที่นี้ก็คือเป็นตัวละครแบบเก่าๆอ่ะเยอะนะครับอย่างยังซบ jaehyeon โอเอซิสเนี่ยมีทั้งทั้งตระกูลเลยดูดิโอเอซิสนี่มาทั้งตระกูลเลยเห็นปะก็ค่อนข้างจะมีไอตัวพวกนี้ครบนะครับแต่ตัวละครใหม่ๆเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันหายไปตั้งแต่ช่วงที่ nishikawa ร่างดำเข้ามาไงมันก็เลยจะไม่ได้มีการอัปเดตอะไรอ่ะนี่ก็ชี้แจงกันไปนอกเรื่องนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ stat ดีกว่าอ่ะ stat ก็อยู่ตรงหน้านี้นี่หว่านะครับอ่ะเดี๋ยวซูมมาให้ วืบ อ่า stat ที่ผมอัพนะครับ nishikawa ร่างดำเนี่ยมันก็จะประมาณนี้มี Attack ก็อัพ max jump อัพ max นะครับที่เหลือไปลง speed ถ้าลงได้ก็ลงได้แค่เนี้ยนะครับ speed ถามว่าทำไมผมอัพแบบนี้เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมรีวิว nishikawa ร่างส้มเนี่ยโหคนด่าผมเยอะมากนะเออผมไม่ค่อยเอาจริงนะครับไอ้ nishikawa ร่างส้มเนี่ยมันไม่ใช่ ไอ ดี ผมไงผมไม่เคยเล่นแล้วผมก็รีวิวไปแบบโง่ๆนะครับโอ้โหโดนด่ายับเลยเพราะข้อมูลผิดเยอะมากนะครับผมเลยลบคลิปทิ้งไปนะครับเพราะว่าด้วยความถูกต้องโดยถึงแม้ว่ายอดวิวมันจะสูงมากก็ตามเนี่ยผมไม่สนอยู่แล้วถ้าข้อมูลมันผิดผมก็ไม่อยากจะให้คนอื่นมาดูนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยคิดว่าผมเล่นมานานแล้วแหละนะครับนี่มัน ไอ ดี ตัวเองไงผมเล่นมาเยอะแล้วนะฮะก็น่าจะรีวิวได้แบบสบายใจนะเพราะ skill ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill ของพี่แกเนี่ยมันจะค่อนข้างงงหน่อยแล้วก็ตัวละครของพี่แกเนี่ยมันจะ fix ให้เราเล่นสองจังหวะเท่านั้นอาจจะงงๆใช่ไหมสองจังหวะคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงคือมันไม่สามารถที่จะเล่นจังหวะเดียวได้อะคือมันจะบังคับให้เรากระโดดสองจังหวะก็คือกดมันจะมีจังหวะกดไอ้ปุ่มตบเนี่ยสามรอบนะอาจจะดูเยอะนะครับแต่จริงๆนิดเดียวนะมันจะมีจังหวะที่เราแบบว่ากดหนึ่งทีเนี่ยเตรียมกระโดดแล้วกดอีกรอบนึงเนี่ยคือกดกระโดดแล้วกดอีกหนึ่งรอบเนี่ยเป็นการ กดตีนะครับประมาณนี้อาจจะงงๆหน่อยแต่ผมหาภาพประกอบมาให้ skill ของพี่แกเนี่ยก็จะทำงานจากไอการกระโดดสองจังหวะเนี่ยแหละก็คือเมื่อเรากด spike จังหวะที่หนึ่งเนี่ยไอหลอด skill ของ nishikawa เนี่ยมันจะเดินมาครับมันจะเดินมาเรื่อยๆก่อนจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลอดแดงๆนะครับเป็นขีดเอาไว้ให้เราเนี่ยกดให้ตรงจังหวะนั่นเองก็คือจังหวะหนึ่งเนี่ยหลอดมันจะพุ่งไปก่อนตบอีกหนึ่งรอบเนี่ยก็คือเป็นจังหวะที่เรากดกระโดดเนี่ยนะครับไอหลอดเนี่ยมันก็จะหยุดก็คือคุณต้องกะให้มันโดนไอหลอดแดงๆนะคุณต้องกะให้โดนไอหลอดแดงๆมันจะตบแรงมากแล้วnishikawaเนี่ยจะกระโดดสูงขึ้นด้วยนะตามที่ผมลองสังเกตมานะมันจะกระโดดสูงหรือเปล่าไม่รู้อาจจะไม่ได้กระโดดสูงก็ได้แต่ว่าพี่แกจะตบแรงขึ้นจริงๆอ่ะนะครับคือปกติก็ตบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอยู่แล้วแม่งตบโอ้โหแรงเลยแบบฟ้าผ่านะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะอาจจะดูงงๆแต่ว่าภาพประกอบน่าจะช่วยทำให้เข้าใจมากขึ้นนะลืมพูดเลยนะครับผมลืมไปว่าผมเป็นร้อนในนะยังไม่อธิบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูนะอ่ะตอนเสิร์ฟนะครับมาดู กดหนึ่งที่กดสองที่กดสามที่นี่ประมาณนี้ มัน มันจะ slow มันจะกดช้าๆไม่ได้ด้วยสินะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กดหนึ่งที่กดสองที่กดสามที่เห็นปะมันจะมีจังหวะให้กดสามรอบเลยนะกดเตรียมกระ กดเตรียมกระโดดกดกระโดดกดตบนะครับ หนึ่งสองสามนี่ประมาณนี้ อ่า ให้ดูใหม่ครับหนึ่งสองสามนี่อ่ะ รับลูกก่อน โอเคนะครับมันจะประมาณนี้มันจะไม่ได้อะไรมากหนึ่งสองสามเนี่ย มันจะเล่นไม่ได้ยากมากครับแต่มันมันจะต้องมีการฝึกนิดนึงนะเออใครที่เตรียมจะเล่น จะสุ่มnishikawaเนี่ยนะครับก็ต้องรู้ไว้นะเนี่ยมันเล่นไม่ยากเลยมันเล่นง่ายมากเป็นตัวละครที่แบบเล่นง่ายกว่าryuhyeonแบบคือryuhyeonมันเหมือนจะเก่งนะแต่พอเจอnishikawaเนี่ยโอ้โหมัน คือข้อจำกัดnishikawaมันน้อยโคตรๆอะครับมันน้อยโคตรๆนะ เออแล้วกูเสียแต้มแบบงงๆเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันไม่ควรจะเสียไหมเมื่อกี้ <laughs> เอออ่ะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามนี่เห็นปะ อ่าเนี่ย ไม่ยากเลยเล่นไม่ยากเลยแถมได้แต้มง่ายมากนะ เดี๋ยวพาไปเจอnishikawaดีกว่าแบบชนกับnishikawaเลยนะเออเดี๋ยวพาไปดูนะครับคือnishikawaสู้ได้ชิวๆเลยอ่ะคุณมีnishikawaเหมือนกันอ่ะเอามาสู้กับบอทคือแบบโอ้โหชิลมากนะ โอ้โหแต่จัดทีมแบบนี้ค่อนข้างโกงนะครับไอตัวโซฮีกับ yamadera เนี่ย ถ้าใครไม่รู้นะครับคือไอสองตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับร่างดำเว้ยคือมันเอามา rerun พร้อมกันร่างดำนะครับ คือมันเป็นทีมที่เขาจัดมาให้อ่ะนะครับเออแล้วมันเหมือนกับว่ามันจะเข้าขากันมากนะดูดิ คือมัน โกงมากนะครับอ้าวตบไม่โดน <laughs> ดูดิโคตรโกงนะครับ ใครที่มี yamadera กับโซฮีเนี่ยแล้วก็nishikawaนะครับเอามาเล่นด้วยกันคือแบบเฮ้ยมันเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบมากนะมันเล่นง่ายนะครับแต่มันก็มีทีมที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าจัดทีมแบบเนี้ยโอ้โหมันโกงมากนะไอโซฮีกับ yamadera เนี่ยเอามาคู่กันเนี่ยสุดยอดนะ เออแต่ผมยังไม่เคยรีวิวโซฮีเลยนี่หว่าใช่ไหมหรือเคยวะ เออลืมไปนะครับแต่ผมยังไม่ได้กด skill โซฮีให้ดูเนาะเออ ชิบหายอ่ะโอเคได้อยู่ นี่ครับอ่ะ ปะค่อนข้างโกงครับเนี่ยดูดิมันเข้าขากันมากนะไอสามตัวนี้ช่วยกันทำแต้มสุดๆนะครับ เออนี่ครับ คือมันอาจจะกะยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีเราไม่ได้มีตาตาทิพย์ไปมองไอ้ skill nishikawa ข้างๆหรอกใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเราเล่นจนชินแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องไปดูหรอกก็กดๆไปเถอะอ่ะเดี๋ยวพามาชนกับ nishikawa แล้วกันนะครับเป็นร้อนในพูดไม่ค่อยชัดว่ะเจ็บปาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ฮ่าฮ่า we will see what อะไรวะอ่านไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้ตาอยู่ดีตาเบอร์ อ่าอู้ดูดิ ดูดิ nishikawa ร่างปกติยังแบบรับลูกด้วยกันเองไม่ได้ดูดิ <laughs> เห็นปะคือถ้าคุณมี nishikawa นะ จับมาชนกันนะโอ้โหโคตรชิลเลย โอ้โหแต่มันก็เหมือนกันนะเอาจริง <laughs> เออ กูก็ nishikawa เหมือนกันอะไรเงี้ยเออทีมก็ทีมเดียวกันดูแต่ setter ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง โอ้โหคือสไลด์รับไม่ได้ด้วยนะเอาเชี่ยขอโทษคือสไลด์รับไม่ได้ด้วยนะ สไลด์รับแล้วคือแบบมันเละอ่ะมันพังอ่ะคุณต้อง touch บอลเท่านั้นอ่ะ อุ้ย โอ้โหโดน แต่เพื่อนกูรับแทน เน่โอ้โห yamadera ครับ skill ติด ชิวๆเลยวะ เอ้ยเกือบแล้ว เอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยหยอดโอ้โหหยอดเฉย โอ้ยโอ้สไลด์ได้อันนี้ อันนี้อันนี้ถือว่าฟุกครับ เนี่ยถ้าสไลด์แล้วมันจะลูกมันจะหนีครับลูกมันจะเด้งคือแบบพยายามนี่อย่าสไลด์เลยต้อง touch ให้ติดโอ้โหชิบหายน่าจะเสียแต้มว่ะ โดน yamadera ขัดแล้วแบบมันจะซวยๆหน่อยนะครับ ตัวโกงประจำปีเลยสำหรับผมนะ อุ้ยบล็อกกูโอ้โหแต่ทีมผมมันก็เก่งนะ ขยันบล็อกเหลือเกิน เอ้ยขยันรับ เอ้ยได้แต้มจากการหยอดว่ะ คือถ้ามันบล็อกจังหวะที่มันจะบล็อกเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้นะครับไม่ควรฝืนนะครับก็หยอดไปนะ เออทีมกูก็เอาเรื่องอยู่ อู้เอ้ยโอ้โหมันตบทะลุมาเลยว่ะคือ การที่กระโดดสูงเกินไปก็ไม่ใช่ดีนะครับทุกคน <laughs> กระโดดสูงเกินมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อดีนะเออต้องบอกก่อนนะครับ อ่า นะครับถือว่าสูสีครับสี่สี่ อ่าโอเคห้าสี่ละ โอเครอบนี้น่าจะได้อยู่ อ่า เอ้ยไม่ได้ไม่ทัน เอ้ยหกแล้ว หลังๆเริ่มไม่ใช่ผลงาน nishikawa ละหลังๆเริ่มเป็นไอ้สองตัว <laughs> setter กับ middle blocker ละนะครับแม่งขยันทำแต้มมันทั้งคู่เลยดูดิ <laughs> คือเหมือนผมแบบไม่มีตัวตนอยู่ในเนี้ยนะครับแม่งเล่นแทนกูแล้ว เอาไป โอ้โห กูว่าแล้ว คือ คือผมก็โกงมันก็โกงอะอะต่างคนต่างโกงมันก็จะเอาไงอะ เออจังหวะหนึ่งไป โอ้โหดูดิ มันมันไปเก่งมันไปเก่งเวอื่นนะดิตอนเนี้ยมันไม่ใช่เก่ง nishikawa แล้วดิ มันโอ้โห ตบไปนี่อีก <laughs> ตบต้องระวังให้ดีนะมันจะมีโอกาสพลาดได้นะครับถ้ากะจังหวะผิดนี่เสิร์ฟ เข้าแป้นตัวเองนะ คือมันก็มีวิธีแก้แหละนะครับ แบบอาจจะเสิร์ฟติดสนามหน่อยอะไรเงี้ยเดินมาเสิร์ฟ ติดสนามหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันทั้งคู่เลย ผมก็เลยเออตบแบบปกติก็ได้ หืมจะฝืนจะฝืนเพื่อน เอาชิบหายกูลืม คือเมื่อกี้ผมก็นึกว่ามันจะอะไรนะนึกว่ามันจะเล่นลูกไวไงเลยไม่ได้วิ่งไปโอ้โหแม่งสรุปเล่นลูกปกติเฉยเลย โอ้โห โอ้โห nishikawa บล็อกเก่งนะมึง เออ เออโอ้โหดูดิหลังๆเริ่มผมผมเริ่มไม่ได้ทำแต้มแล้วนะหลังๆอะหลังๆไม่ใช่ผมทำแต้มแล้วนะ เป็นเพื่อนผมทำหมดละ ตบไปดิ ตบไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห ทีมผมมันก็สู้ซะด้วยไงชิบหาย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าเล่นจังหวะหนึ่งนะ เออจังหวะสองได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหดูดิ ไม่ได้เล่นเลยอะทีมผมมันเอาแต้มไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยดูดิ เฮ้ยรอบนี้น่าจะได้ว่ะ โอ้โหได้ก็หาแล้ว <laughs> แม่ง เซตลูกกลับโคตรสูงเลยเฮ้ย <laughs> ผมว่าหลังๆเริ่มไม่ใช่ละหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ จังหวะ เอออุ้ยทัชได้โอ้โห รอบนี้ โอ้โหดูดิมันตบกันอยู่แค่เนี้ยเออโอเคบอกได้ <laughs> นะอันนี้อาจจะไม่ได้ดูอะไรมากนะครับในส่วนของ nishikawa นะเหมือนไปดูไอทีมอะไรนะโซฮีกับ yamadera มากกว่านะมัน combo กันดีเนาะอ่ะนะครับประมาณนี้นะคือ skill มันไม่มีอะไรให้พูดมากแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรก็ประมาณนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันนะใน live stream ก็มีให้กำลังใจกันเยอะมากๆแล้วก็ในคลิปก่อนหน้าที่มาสรุปอัปเดตเนี่ยก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ตอบทุกเม้นต์นะเพราะว่าเออบางเม้นต์เนี่ยผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรแต่ก็ขอบคุณมากบางเม้นต์ผมตอบอะไรได้ก็จะตอบไปไม่ว่าจะแบบให้กำลังใจหรือให้แบบเอ้ยจะหมื่น sub แล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะแต่ว่าถือว่าวันนี้ผมแหกกฎตัวเองแล้วกันนะปกติผมจะไม่มาอัดด้วยนะครับแต่ว่าก็มาทำให้แล้วนะครับมีคนขอมาผมก็ต้องทำให้ตามสัญญานะครับถ้าอยากให้ผมอัดคลิปอะไรอีกก็บอกกันได้เลยนะแต่ว่าผมขออย่างหนึ่งคือตัวละครผมเนี่ยมีแค่นี้นะครับ <laughs> ตัวอื่นๆผมยังไม่มานะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่รีวิวซาซอล่าหน่อยอะไรเงี้ยเอ้ยผมยังรีวิวให้ไม่ได้วะไม่มีตัวนะครับ ไอ ดี มันหายไปแล้วว่าเดี๋ยวผมไปทำเรื่องแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะว่าเอ้ย ไอ ดี มันหายไปงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมนะ see you again goodbye ครับ